โอเคนะครับผมก่อนไปดูคลิปผมขออนุญาตฝากร้าน Sky Shop นะครับผมบริการฟาร์ม Blox Fruits นะครับผมครบวงจรไม่ว่าจะเป็นหาดาวฟาร์มเวลฟาร์มนู่นฟาร์มนี่ทุกอย่างนะครับผม Sky Shop มีครบทุกอย่างเลยนะครับผมสามารถมาติดต่อได้ที่ Discord ของ Sky Shop หรือว่าแฟนเพจของ Sky Shop นะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ทั้งสองอย่างไว้ใต้คลิปเลยนะครับผมขอบคุณครับโอเคนะครับผมถ้าใครกำลังหาร้านเติม Robux ผมขอแนะนำร้าน Elite Shop นะครับผมบริการเติม Robux ระบบ ไอ ดี บวก pass เริ่มต้นที่ rate สามถึงเก้าแล้วก็ระบบกลุ่มนะครับผม rate ห้าเลยนะครับผมถือว่าคุ้มมากๆนะครับด้วยระบบเติม Payout ที่อัตโนมัตินะครับผมมีทั้งระบบ True Wallet แล้วก็ True Money นะครับผมสามารถมาใช้บริการได้ที่เว็บไซต์ของทาง Elite Shop เลยนะครับผมเดี๋ยวผมน่าจะแปะลิงก์เว็บไซต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับผม ฮัลโหล test test สวัสดีคนด้วยนะครับผมแกน ศูนย์ เค นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Project X กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงอัปเดตใหม่ที่ อัปเดตเข้ามาสดๆร้อนๆเลยเมื่อกี้นี่เลยนะครับผมซึ่งอัปเดตหลักๆก็จะมีในเรื่องของเกาะใหม่บอสใหม่แล้วก็มีพลังใหม่เพิ่มเข้ามานะครับผมโอเคงั้นเราพูดทีละอย่างกันเลยดีกว่านะครับผมซึ่งอัปเดตหลักๆก็อย่างที่เห็นเลยนะครับผมเป็นเกาะใหม่เป็นเกาะลอยฟ้านะครับเป็นเกาะเอเนลในเรื่องวันพีซนั่นเองนะครับผมเป็นเกาะลอยฟ้านะโอเคซึ่งในเกาะลอยฟ้ามีอะไรบ้างนะครับผมเกาะลอยฟ้าก็จะมีบอสใหม่มาหนึ่งตัวนะครับผมนั่นคือบอสเอเนลนะครับซึ่งบอสเอเนลเนี่ยผมไม่รู้ว่ามัน drop เอ่อพลังสายฟ้าที่เป็นผลปีศาจของมันหรือเปล่านะเพราะว่าทางเกมเขาบอกแค่ว่ามีเพิ่มผลโกโลเข้ามาหรือว่าผลสายฟ้าเข้ามาแต่ไม่ได้บอกว่า drop จากไหนนะครับผม ก็ผมคิดว่าน่าจะ drop จากเอเนลนี่แหละเพราะมันเป็นบอสที่ใช้สายฟ้านะครับก็เหมือนกรที่เพื่อนๆเล่นกันก็คือมันมีโอกาส drop เอ่อพลังของกรเหมือนกันก็น่าจะเหมือนกับเอเนลเช่นกันนะครับผมซึ่งเอเนลนะครับผมจะเวลประมาณสามร้อยนะครับผมซึ่งผมลองสู้แล้วแบบเข้าไปสู้ใกล้ๆเนี่ย เอ่อ เอช พี เนี่ย สามพันห้าร้อย เนี่ยไม่พอนะครับผมโดน one hit ทีเดียวตายนะครับเพราะงั้นเนี่ยก็แนะนำเป็นการโจมตีระยะไกลน่าจะดีกว่าสำหรับการฟาร์มบอสเอเนลนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่านะฮะว่าเอเนลเนี่ยจะ drop อะไรให้มาบ้างนะครับผม ว่ามีอะไรบ้างในเอเนลนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ <laughs> เอ่อ เหมือนผมไม่รู้เหมือนผมหรือเปล่านะคือผมเนี่ยใช้แบบฟาร์มแบบปกติเนี่ยคือใช้ฟาร์มมาจนเวลร้อยกว่าๆเลยโดยที่ไม่รู้ว่ามันสามารถกด V ได้ตอนเลเวลเอ้ยตอน Mastery ยี่สิบห้านะครับผมซึ่งหน้าเกมก็บอกแต่ผมไม่ได้อ่านไงโอเคหลังจากที่เราเนี่ยเอ่อ awaken อาวุธของเรามาแล้วก็จะมีเรื่องของ damage เพิ่มขึ้นแล้วก็ skill ที่เยอะมากขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองเอ่อสู้เอเนลดูนะครับผมวิธีการสู้ก็คือเป็นโจมตีระยะไกลแบบนี้นะครับแล้วก็ spam skill ไปเรื่อยๆนะครับผมอ่า skill skill กับเอ่อ normal attack ไปเรื่อยๆนะครับผมสามารถโจมตีได้ในระยะไกลนะครับผมสำหรับคนที่ อ่าสำหรับคนที่เล่นสายระยะไกลหรือว่าสาย magic ก็ทำอย่างนี้ก็ได้นะครับผมก็ส่วนตัวผมก็ใช้พวกคาถานี่แหละในการเวลมาจนถึงสองร้อยกว่าๆนะครับก็ถือได้ว่าคุ้มค่ามากนะครับโอเคบอสเนิร์ drop เอ พี สามร้อยเงินประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ คือสามร้อยน่าจะน่าจะ ไม่คุ้มไหม <laughs> น่าจะไม่คุ้มนะครับ ไม่ไม่น่าคุ้มในเรื่องของการฟาร์ม แต่ว่ามาหาของน่าจะมีโกโล drop แหละให้ผมเดานะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับบอสเอเนลนะครับผม แล้วก็เรื่องต่อไปนะครับผมเอ่อเป็นการแก้บั๊กต่างๆในเกมก็ข้ามไปแล้วกัน แล้วก็ดราก้อนบอลนะครับผมดราก้อนบอลเนี่ยกลับมา drop ในเซิร์ฟ วี ไอ พี แล้วนะครับผมเดี๋ยวก็รอคลิปดราก้อนบอลอธิบายเกี่ยวกับดราก้อนบอลต่างๆในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมคือดีนะเราไม่ทำก่อนเพราะว่าถ้าทำก่อนเนี่ยมันอัปเดตเข้ามามันจะกลับมาเซิร์ฟมันจะกลับมาเซิร์ฟ private แต่ว่าถ้าผมทำคลิปก่อนหน้านี้นี่คือมันยังไม่ได้เข้าเซิร์ฟ private เพราะงั้นเนี่ยอาจจะข้อมูลที่ผิดพลาดเพราะว่าเอ่ออยู่ในช่วงอัปเดตพอดีก็เป็นได้นะครับผมแล้วก็มีหลักๆอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดในคลิปนี้เลยนั่นคือโค้ดใหม่นะครับผมมีมาประมาณ สี่ถึงห้า โค้ดนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นตรงหน้าจอคลิปให้เต็มๆเลยนะครับผมแล้วก็จะเพิ่มตรงข้างใต้คลิปไว้อีกนะครับผมว่ามีโค้ดอะไรบ้างและเพิ่มอะไรบ้างนะครับผมสามารถไปเอ่อเอาไปใส่ในเกมได้เลยนะครับผมสำหรับคนที่ถามว่าใส่โค้ดตรงไหนนะครับผมโค้ดที่เรากดมาตรงเมนูตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตรงเนี่ย ตรง stat ตรงนี้นะครับแล้วข้างล่างจะมี enter code อยู่นะครับก็นำโค้ดมาใส่แล้วก็กด enter ไปได้เลยนะครับผมประมาณนี้นะโอเคนะครับผมแล้วก็ ไม่มีอะไรละที่เหลือก็เป็นแก้บั๊กแล้วก็แก้ lag ต่างๆในเกมนะครับผมหรือว่าถ้าใครอยากให้ผมทำข้อมูลเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับเกม Project X ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ถามได้เลยนะครับผมพอดีว่าเกมนี้มันรายละเอียดค่อนข้างเยอะมากเพราะงั้นเนี่ยน่าสนใจมากนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยก็ประมาณนี้กันสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe จะได้รู้ว่าใครกำลังติดตามเกมนี้อยู่บ้างนะครับผมแล้วก็ถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องแก๊สศูนย์เคก็กดสมัครสมาชิกข้างใต้ช่องได้เลยนะครับผมมีด้วยกันอยู่สี่ระดับให้เพื่อนๆเลือกกดได้ตามความใจชอบของเพื่อนๆเลยนะครับผมก็ประมาณนี้กันคลิปนี้อาจจะสั้นๆไปหน่อยนะครับมาบ่นนิดนึงแล้วก็มาพูดอัปเดตล่าสุดเข้ามานะครับผมมาเล่นกันเยอะนะเกมนี้มันค่อนข้างที่จะดีมากครับผมลองเปิดจะเล่นดูอาจจะชอบก็ได้นะครับผมโอเคงั้นไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย